สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้นะครับผมก็วันที่สิบ อืมสิบเจ็ดนะครับผม วันที่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับผม วันนี้ก็ คือเก่านะครับผมก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับก็เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม ประจำงวดวันที่ สิบเก้านะครับประจำงวดวันที่สิบเก้าเดือนแปดปีหกเจ็ดนะครับ วันจันทร์นะครับผม แต่ว่าก็ วันนี้ลงหายไว้นะนะครับเพราะว่ามืออื่นมือฮื้อก็จะไปต่างจังหวัดกันนะครับเดี๋ยวไม่มีเวลานะครับ ต้องลงหายไว้ ก็เก่านะครับผมเอาละครับก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขกันเนาะก็ ก็ฝากคำเตือนนะครับก็ฝากคำเตือนไปพร้อมนะครับเนาะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับผมของวันจันทร์เนี่ยนะครับก็มาเบิ่งสรุปนะครับมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมานะครับผมคืองวดวันที่สิบหกนะครับ หลังจากเลขรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับผมก็เป็นเลขลาวนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับเลขลาวก็เออเลขไทยนะครับ รัฐบาลไทยก็ หลุดไปนะครับผม หลุดไปนะครับ ให้ ให้เจ็ดล่างนะครับขึ้นบนนะครับผม ก็ ผิดไปนะครับพลาดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยที่หลายนะครับเอามาเบิ่งสำหรับลาวพัฒนานะครับผม งวดนี้นะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดนี้นะครับผมงวดที่ ที่ผ่านมานี่นะครับผม เลขที่ออกนะครับ สี่แปดสอง ศูนย์เจ็ดหกนะครับสี่แปดสองศูนย์เจ็ดหก สามตัวบนออกศูนย์เจ็ดหก สองตัวล่างออก สองศูนย์นะครับส่วนสปปลาวนะครับสี่แปดนะครับผม ก็ เลขบนนะครับออกตามก้นรัฐบาลไทยนะครับผมรัฐบาลไทยออกข้างล่างไอ้ข้างบนหกเจ็ด ลาวก็มาออกเจ็ดหกนะครับผมบนคือกันนะครับ ส่วน เลขในตารางนะครับเลขในตารางนี่เข้าสามตัวเต็มนะครับเข้าสามตัวเต็มเต็มนะครับศูนย์ หกเจ็ดนะครับ ศูนย์ เจ็ดหกนะครับศูนย์เจ็ดหกนะครับผมสามตัวนะครับผมเข้าสามตัวบนนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับผมส่วนเลขตัวรูดนะครับงวดนี้ หลุดนะครับ ไม่เข้าสักตัวนะครับ ไม่เข้าสักตัวเลยนะครับผม ส่วนตัว จับคู่นะครับตัวจับคู่ตัวจับคู่นะครับก็ล่างกันบนนะครับเข้าที่เจ็ดหกนะครับ เข้าที่เจ็ดหกนะครับล่างกันบนเข้าเจ็ดหกตรงๆนะครับผมเข้าเจ็ดหกตรงๆเลยนะครับ แต่ไปซื้อกันไว้นะครับกันบนไว้ก็คงจะโชคดีนะครับ คงจะโชคดีนะครับผมส่วน บนกันล่างไม่เข้านะครับหลุดนะครับผม ก็เข้าที่เจ็ดหกนะครับเข้าที่เจ็ดหกตรงๆนะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับงวดนี้ผิดหวังนะครับหลุดไปเลยครับพี่น้องสามตัวก็ หลุดนะครับคือกันนะครับผม ก็ มีใครช่วยหมาได้ปะครับ วันที่ อันมานะครับก็เขาติดต่อต่อเนื่องนะครับเขาต่อเนื่องปัญหางวดหรือหกงวดประมาณนี้นะครับผมประมาณหกงวดนะครับ มีไฟโศกให้มันได้ป่ะพี่น้อง มีไฟโศกให้มันได้ป่ะครับ เอาสำหรับแอดก็พอได้ลงทุนนะครับผม บ่ได้ลงทุนก็บ่มีโชคนะครับ ก็ มาเบิ่งกันต่อสำหรับของงวด ที่จะถึงนี้นะครับผม เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจแอดกับทางช่องนะครับผมก็ เพื่อเปิดการมองเห็นพร้อมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ส่วนท่านที่ชื่นชอบในทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เอารัฐบาลไทยบ่เข้าก็เอาล้าวนะครับล้ามดอกดูก็นะครับผมให้ล้าวเข้าทุก มือทุกมือกับพ่อนะครับผมเนี่ยเข้าเป็นสองอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเก้าเดือนแปดปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตารางนะครับหกเจ็ดศู นย์หนึ่งสองเก้าแปดนะครับหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเก้าแปดนะครับ งวดนี้ก็ในตารางนะครับคงจะว่าพลาดนะครับผมคงจะเข้าคือเก่านะครับสำหรับในตารางนะครับส่วนตัวเลขวินนะครับก็ เจ็ดหนึ่งเก้าสองนะครับเจ็ดหนึ่งเก้าสองนะครับผมในเลขวินในตารางนะครับผมส่วน จับคู่นะครับจับคู่ เอาแค่ สองเจ็ดเก้านะครับสองเจ็ดเก้า ก็เน้นที่ สองนะครับเน้นที่สอง เน้นที่สองนะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็ได้งวดนี้จับคู่ บ่ได้แยกนะครับบ่ได้แยกบนแยกล่างนะครับเพราะว่างวดนี้บ่แอดบ่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผมล่าง บนนะครับ ก็เลยบ่ได้แยกนะครับเอารวมเลยนะครับเนาะรวมกับมีตัวกันอยู่สี่คู่นะครับมีมีตัวกันอยู่สี่หางนะครับตัวเน้นอยู่หกหางนะครับผมสำหรับจับคู่นะครับก็เจ็ดเก้า เก้าสอง สองเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์สำหรับตัวกันนะครับตัวกันก็หนึ่งหก สองหก เก้าหก หนึ่งเก้านะครับ เน้นที่ เจ็ดเก้า เก้าสอง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็สองเจ็ดตัวนะครับสำหรับที่แอดมักนะครับผมคิดว่านะครับ ตัวนี้คือจิว่าผิดหวังนะครับผมส่วน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยงวด น้องยานี่ ลดไปนะครับงวดว่าหันลดไปนะครับผม หลักร้อยเนี่ยเขาดีกันนะครับเดินดีกันนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับก็ สำหรับสูตร นี่ก็ ของอาทิตย์นี้นะครับก็หนึ่งสองเจ็ดเก้านะครับหนึ่งสองเจ็ดเก้านะครับเน้นที่สองกับเก้านะครับผมเน้นที่สองกับเก้านะครับส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็สองเจ็ดเก้า สองหกเก้า สองเจ็ดแปดนะครับ สี่ตัวนะครับหนึ่งสองเจ็ดเก้า หนึ่งสองหกเก้านะครับ สำหรับ สามตัวและสี่ตัวของงวดนี้ก็ อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดนะครับผมก็ แคปหน้าจอเลยครับผมสำหรับ ลาวพัฒนางวดวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผมใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีความมีลุ้นเด้อพี่น้อง เข้าได้กับรุดได้กันนะครับผมเป็นสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับผมทำเพื่อมาเป็นให้กับเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับผมมักจัดคัดพลาดนะครับบ่มักกับเบิ่งผู้ความบันเทิงนะครับผม ให้กำลังใจแอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมส่วนอ่า เอฟ ซี ที่ อยากจะ เข้าอยากจะ ฮานอยนะครับ อยากจะมีฮานอยเล่นนะครับ ผมก็นี่ครับเข้ากลุ่มนะครับ เพราะว่าแอดบ่สามารถที่จะลงได้นะครับ เพราะว่า ต้องลงทุกมื้อนะครับแอดบ่มีเวลาปานนั้นนะครับ ผม ก็เข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มได้นะครับ ผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับ แบ่งปันน้ำใจกันนะครับ ผม ก็มี เอฟ ซี หลายคนทักทายมานะครับ อยากเข้ากลุ่ม เอ่ออยากจะ ได้เราได้น้อยนะครับ ได้ฮานอยนะครับ ผมฮานอยนะครับ แบ่งปันน้ำใจกันนะครับ ผม อ่า ก็ตามนี้ครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ผม ไอ ดี ไลน์ก็อนุวัฒน์นะครับ ไอ ดี ไลน์อนุวัฒน์สองเจ็ดหนึ่งนะครับ ผมทักเข้ามาครับ บอกว่าเข้าขอเข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มฮานอยนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มเขาให้นะครับ ผม อ่าประมาณนี้ครับ ก็ให้ทุกคน นะเข้ากลุ่มฟรีนะครับ แบ่งปันน้ำใจกันนะครับ ผม สำหรับฮานอยก็เข้าเข้าบ่อยนะครับ เข้าบ่อยมากนะครับ ผม เข้ายาวเป็นสิบงวดก็มีนะครับสำหรับฮานอยเอาสำหรับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ได้ให้ดีนะครับ ผม อ่า ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับโชคโชควันหมานร่ำร่ำรวยกันนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ